เปล่า วู้และนี่คือ น้องๆวง BUS ส่งเสียงให้กับ BUS ครับ BUS because of you I shine ครับ นี่คือน้องๆกลุ่มศิลปินนะครับที่เพิ่ง debut showcase กันไปสดๆร้อนๆ ใครมีคนร้องไห้เหรอ โอ้ยมีคนร้องไห้ มีคนร้องไห้เลยนะฮะ โอ้โห อ่ะต้องยืนยืนซ้อนไหล่กันนิดนึง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกไฟ โอเค อ่ะขึ้นมาบนแกรมพอร์ตของเราได้เลยนะฮะ ยืนกันหมดไหมเนี่ย บัสมีกี่คนนะฮะเอาล่ะ เล็กไปเลยอ่ะ
ผมก็เลยใช้ฟังก์ชัน image search แล้วก็ไปช็อปเพิ่มอีกเพื่อที่จะใส่ใส่โค้ด
อ่ะ ครับ
พอเป็นสิบสองสิบสองเงี้ยมันจะได้แบบลดกระหน่ำฉ่ำกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ
นี่จะบอกว่า Image Search ในวันนี้ของเรานี่ก็คือแบบง่ายๆเลยนะ คือถ้าชอบลุคไหน
ต้นคริสต์มาสครับผม
อ่า ใกล้เทศกาล
ใกล้คริสต์มาสละใช่
อ่า ก็ช็อปได้
ครับผมคริสต์มาสปีนี้ก็คริสต์มาส or Kiss Me
โอเค โอ้ย แล้วอย่างนี้บัสมาทั้งทีต้องมีส่วนลดมาฝากแฟน ๆ ที่ Siam Square Block I แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่ในไลฟ์นะฮะ LazLive ของ Lazada แล้วก็ TikTok Lazada Thailand ด้วย มีโค้ดส่วนลดอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
มีครับผมโค้ดนี้เลยครับผม BUS สิบสอง สิบสองโค้ดครับผมใส่ได้เลย
โอเค ย้ำอีกทีนึงนะครับ วันนี้โค้ดส่วนลดนะครับของน้อง ๆ วงบัสนะครับ
หนูชักกล้องออกไปได้ไหมหันมาทางนี้บ้างสิลูก
และผมคือสมาชิกคนที่ สิบสาม ฮะ <laughs> แอบเดินตามมาด้วยนะครับถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ ใครอยาก steal the look นะครับ น้องๆ วงบัสทั้ง สิบสอง ลุคนะครับ ใช้ Image Search นะฮะ search หาลุคที่คุณชอบ ลุคที่คุณไลค์ แล้วก็ช็อปกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดนะครับของบัสกันได้ด้วยนะฮะ บัส สิบสอง สิบสอง โค้ดนะครับ ลดไปเลย หกสิบ บาท นี่ Pink Carpet ของเรา ยังมีอีกไหมฮะ ยังมีใครมาอีกไหมฮะ มีนะ ยังไม่หมดนะฮะ ยังไม่หมด เดี๋ยววันนี้วงบัสนะครับจะมีโชว์พิเศษด้วยนะครับ เอาล่ะ ต้องติดตามให้ดีนะครับ เพิ่ง debut showcase กันไปสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ Because of You I Shine นะครับ สามารถไปชมมิวสิกวิดีโอแล้วก็สามารถไปโหลดเพลงของน้องๆ มาฟังกันได้ นี่กรี๊ดได้ครับ ที่นั่งอยู่กรี๊ดได้นะฮะ
ข้างไหนอ่ะ คอปเปอร์
เอาล่ะ ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอผมถ่ายเล่นๆสักอันหนึ่งได้ไหมพี่ พี่ฮะ พี่ครับ ระหว่างรอผมถ่ายเล่นๆสักอันหนึ่งได้ไหมพี่ เผื่อผมเอาไปลง สิบสอง สิบสอง มองกล้องอย่างเดียวเลยนะ แล้ว โอเคครับ อ่า ไม่เป็นไรฮะ เขาจะได้รู้ว่าผมมาทำงาน นี่ โอเค
เอเออยู่ไหนของฉันเนี่ยแล้วพี่เบสชอบเอเอ
ขอบคุณมากครับ อ่า แล้วผมจะสามารถได้คลิปนี้ด้วยการ สแกนตรงนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมมาสแกนนะ ขอบคุณมากเลยครับ ผมจะมารอศิลปินกลุ่มต่อไปตรงนี้เลยนะครับ ทางไลฟ์เป็นไงบ้างครับ สามารถพิมพ์ข้อความทักทายกันได้นะครับ กดไลค์ กดหัวใจ แล้วกดแชร์กันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งทาง LazLive นะครับ บนแอปพลิเคชันของ Lazada นะครับ แล้วก็ผ่านทางนะครับ TikTok นะครับ ของ Lazada Thailand ด้วย ฝากติด แฮชแท็ก กันด้วยนะครับ วันนี้ แฮชแท็ก ของเรานะครับ อยากให้ติดเทรนด์โลกไปเลยนะครับสำหรับ แฮชแท็ก ของเราในวันนี้คือ Lazada สิบสอง สิบสอง ที เอช Live นะครับ Lazada สิบสอง สิบสอง ที เอช Live นะครับ วันนี้ใครที่ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายคลิปนะครับที่อยู่ในงานของเรานะครับ สามารถติด แฮชแท็ก นี้ได้เลยนะครับ ฝากปั่นให้ขึ้นเทรนด์กันนิดนึงด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ทีมงานแอบกระซิบมาเรียบร้อยนะครับ เป็นเวลา หกโมงยี่สิบเจ็ดนาที คนดูในไลฟ์ของเรานะฮะ ตอนนี้ เจ็ดหมื่น กว่าคนแล้วนะฮะ ส่งเสียงดังๆให้กับ Lazada หน่อยครับ ทุกคนอย่าดูอย่างเดียวนะ ต้องช้อปปิ้งด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ สิบสอง สิบสอง เราไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดนะครับของศิลปินนะครับ โค้ดส่วนลดของศิลปินแต่ละคนเนี่ยใส่โค้ดของเขาไปนะฮะ อย่างเช่นของน้องๆวงบัส บัส สิบสอง สิบสอง โค้ดลดไปเลยใส่โค้ดนี้ หกสิบ บาทนะครับ เอาล่ะ ผมต้องแอบดูรถนิดนึงนะฮะว่า จะมีรถแบบว่าของศิลปินของเราเข้ามาหรือเปล่า อุ๊ย อ่าส่วนตอนนี้น้องๆวงบัสของเรานะครับ ก็ยังถ่ายคลิปอยู่นะครับ ในระหว่างที่ถ่ายก็เราสามารถ steal the look น้องๆได้เลยนะครับ ชอบชุดไหน คุณพี่เป็นไงบ้างครับ มี steal ชุดใครไปแล้วบ้างฮะ มีไหมมีไหมยังนะ ถ้าชอบชุดไหนต้อง steal steal ชุดพ่อๆไปก่อนเลยไหมเผื่อแบบว่าไปแต่งให้ผู้ไง อ่าพี่ นี่ แล้วพี่ไปใช้ Image Search นะ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณที่ร่วมสนุกสร้อยน่ารักมากเลย โอเค
ไม่พอใจนะ